สวัสดีค่ะ พบกับช่องแซ่บยั่วบายบุ๋มนะคะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาทำเมนูอีกแล้ว ก็คือแกงหน่อไม้ค่ะ วัตถุดิบบุ๋มเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากการต้มหน่อไม้ของเรานะคะ หน่อไม้ต้มอันนี้ก็ได้แล้วนะคะ นี่วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีนะคะ เห็ดค่ะ แล้วก็ฟักทอง ชะอม ไข่มดแดงลูกเล็ก แล้วก็ผักหวานค่ะ ข้าวเบือที่ตำไว้นะคะ นี่เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็น้ำใบย่านางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำต่อไปเลยจ้า นำหน่อไม้มาทุบก่อนนะคะ อันนี้หน่อไม้ที่บุ๋มซื้อมาจากตลาดนะคะ ปลายมันจะแข็งๆ เพื่อนๆก็อันนี้ออกนะคะ ก็เด็ดออกหักออกก่อนนะคะ นี่ทุบทีละเยอะๆเลยค่ะ จะได้เสร็จไวๆ แต่ถ้าปลายข้างนอกมันแข็งอะค่ะ บุ๋มก็จะแกะออกก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มให้จืดก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมฟักทองนะคะ ตามด้วยฟักทองค่ะ เราก็ปอกเปลือกนะคะ ฟักทองปอกเปลือกง่ายๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบกินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แล้วมันอร่อยนะคะ มันหวาน นี่เอาตรงกลางออกด้วยนะคะ ฟักทองกลิ่นหอมมาก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เรานะคะ ผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยค่ะ วันนี้บุ๋มจะใส่เป็นชะอมนะคะ บุ๋มจะใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ตัด นี่ไม่ต้องเด็ดนะคะ เอาเป็นแบบนี้เลย มาเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ บุ๋มก็ใส่พริกแล้วก็ข้าวเบือนะคะ มาตำค่ะ ตำรวมกันเลยค่ะ ตำละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวตักไว้ก่อนค่ะ รอ หน่อไม้ที่เราต้มสุกก่อนนะคะ มาเริ่มทำการแกงกันเลยจ้า หน่อไม้ของเราสุกแล้ว บุ๋มก็จะใส่น้ำใบยะนาง ที่เก็บไว้เป็นขวดนะคะ นำมาใส่ได้เลยค่ะ เทไปตามปริมาณที่เราต้องการนะคะ ถ้าใครชอบแบบซดน้ำเยอะๆก็ใส่เยอะได้เลยค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวเบือลงไปเลยค่ะ ข้าวเบือที่เราตำไว้ก็จะมีข้าวเหนียวแล้วก็พริกนะคะ บุ๋มไม่ได้ใช้หอมแดงตะไคร้นะคะ ใช้แค่นี้ค่ะ เพราะแถวบ้านก็ทำใช้แค่นี้นะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตเนาะ แต่ละพื้นที่แต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะมาจุดแก๊สนะคะ จุดแก๊สแล้วก็คนให้ข้าวเบือละลายก่อนค่ะ นี่น้ำเริ่มเดือดและเราก็จะมาทำการใส่ฟักทองก่อนเลย ฟักทองก็ถ้าใครไม่ชอบนิ่มๆก็ใส่ทีหลังได้นะคะ อันนี้บุ๋มส่วนตัวแล้วบุ๋มชอบให้ฟักทองนิ่มแล้วก็สุกนะคะ ทานอร่อยดี ใส่เข้าไปเลยจ้า คนนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่เห็ดค่ะ หม้อบุ๋มมันจะเดือดยากนิดนึงนะคะ วันนี้แก๊สยังไม่ได้สั่งเลยนะคะ แก๊สหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บุ๋มก็ยังไม่ได้สั่งแก๊สเลยใช้เตาเล็กไปก่อนนะคะ ทำให้ การอันนี้มันก็ อันนี้นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเราก็คนเลยค่ะ เนี่ย เดือดยากมาก ปรุงรสเลยค่ะ เราก็จะใส่รสดีค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า พูนซับอร่อยขวดเขียว ใส่เข้าไปเลย กลัวไม่พอใส่เพิ่มนะคะ 2 รอบ แล้วผมก็จะใส่เกลือค่ะ เริ่มเดือดขึ้นมาแล้ว ชูรสค่ะ ตามใจชอบเลยนะคะ บุ๋มชอบเยอะๆ บุ๋มก็จะใส่ชูรสเยอะนะคะ แต่อาหารบางอย่างก็คือพวกผัดอะไรอย่างเงี้ย บุ๋มก็ไม่ได้ใส่นะทุกคน แปลว่ามันก็ ลดการกินชูรสได้นะคะ ไม่ใช่แบบจะติดทุกเมนูนะคะสำหรับบุ๋มแล้วอะ แต่บางคลิปอาจจะเห็นว่าบุ๋มใส่เยอะจังอะไรอย่างเงี้ย ก็มีบ้างนะคะ หม้อเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ ผักหวานค่ะ สำหรับใครที่ชอบผักหวานเยอะๆก็สามารถใส่ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยดูดิทุกคนไข่มดแดงอะ มันเล็กมากเลยนะคะ มันยังไม่โตเลยอะ เสียดาย ผมก็เลยต้องเอามาแกงหน่อไม้นะคะ โอ้ยน่ากินมาก นี่ผมแอบชิมไปแล้วนะคะ รสชาติก็โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาใส่ผักอันสุดท้ายของเราก็คือชะอมค่ะ วันนี้บุ๋มใช้แค่ชะอมอย่างเดียวเนาะ ไม่ได้ใส่แบบ ผักอะไรนะ ใบแมงลักนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วทุกคน มาปิดแก๊สกันเลยค่ะ วันนี้บุ๋มก็ฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เมนูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ